เปิดกล้องทิ้งไว้นะ มาลูกค้าราคาโปรถึง 5 เมษายนนะคะ ตามที่แจ้งไว้เลยหน้าไลฟ์นะคะ กระโปรงสั้นค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตเลยของส้มเป็นญี่ปุ่นนะคะ 45 กิโลนะ กระโปรงสั้นญี่ปุ่นนะคะคละรวมผ้านะคะ เอาไปเลยราคาเบาๆ 45 กิโล 2,500 ขอราคานี้ถึงแค่ 5 เมษาเท่านั้นนะคะ ลูกค้า อันนี้ใส่ไว้แบบว่า ใครมาแล้วทักแซททักแซทเอ้ย ทักหน้าจอได้เลย อันนี้คือเป็นก้อนที่ส้มเคยเปิดรีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มจะมาเปิด เดี๋ยวมารีวิวซ้ำอีกสักรอบนึงนะคะ งานมันต้องซ้ำไง มันต้องซ้ำ ถ้าใครแบบว่า งบไม่พอที่จะเอา100โลมาเอาตัวนี้ 45 มันเป็นงานอัดก้อนนะลูกค้าไม่ใช่งานแบ่งนะคะ ตัวนี้เป็นงานอัดก้อน 45 กิโล งานญี่ปุ่นป้าย JP นะคะ ลูกค้า นี่นะ ถ้ารีวิวได้ตามนี้ขอไม่ลดราคาอีกแล้วนะคะ ตัวรีวิวนะคะ ก็คือได้ราคานี้เลยนะคะ เพราะว่า 2,500 นะ อ่ะ นี่ค่ะ ได้ตามนี้นะคะ กระโปรงสั้นรวมผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นนะลูกค้า อ่ะ เอวสูงค่ะ นี่ประมาณนี้ลูกค้า มีตัวไหนที่ใส่ได้บ้างไหมใครชอบรีวิว ไม่ชอบลุ้น ไม่ชอบลุ้นอะไรทั้งนั้นก็ F ตัวรีวิวไปนะคะ F ตัวรีวิวไปนะลูกค้า นี่น่ารักลูกค้า แบรนด์มีนะคะ แบรนด์มีแน่นอนนะลูกค้า เพราะงานญี่ปุ่นนี่น่ารักมากดู ไซส์เอเชียนะคะ ลูกค้า SM นะคะ S M L นะคะ XL ไม่ค่อยจะมีลูกค้ามืดไหมทำไมเรารู้สึกเหมือนว่ามันมืด เทนนิสค่ะ เทนนิสก็มีนะคะ เทนนิสค่ะ นี่นะลูกค้า อุ้ยใส่ไม่ได้ ใส่ได้ก็ใส่ไปแล้วนะค่ะ เอาลงมาอีกนิดนึง สดนิดนึง รีวิวไม่ต้องรุ้นได้ตามนี้เลยนะคะ รีวิวไม่ต้องรุ้นนะ H&M ค่ะ H&M นะคะ ลูกค้า มีก้อนใหม่ด้วยนะคะ มีก้อนใหม่พร้อมส่งประมาณ10ก้อนนะคะ ก้อนใหม่พร้อมส่งประมาณ10ก้อนนะคะ10ก้อนแล้วก็ก้อนรีวิวนี้นะคะ นี่ลูกค้า นี่มันจะค้ารวมพวกอย่างนี้มาด้วยนะ นี่เข็มคงเข็มขัดนะคะ งานผ้าค่อนข้างสะอาดเลยลูกค้า ลูกค้าก็ไปคัดเอานะคะ คัดทรงแฟชั่นอย่างนี้ ทรงนี้ก็ขายทรงทำงานไป อันนี้ก็แฟชั่นนะลูกค้า เอวสูงนะ อันเนี้ยเอวสูงนะคะ ก้อนใหม่มีลูกค้า อันนี้เป็นกางเกงกระโปรงนะอันนี้สวยมาก นี่กางเกงกระโปรงนะคะ มันจะคละพวกแบบนี้มานะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆคู่หลอดขาสั้นนะคะ คู่หลอดขาสั้นนี้ก็สวย นี่ค่ะ ทรงทำงานอย่างนี้นะคะ สีพาสเทลค่ะ เหนือเข่าเหนือเข่านะ คละรวมผ้านะคะ คละรวมผ้านะ นี่เป็นเอวยืด นี่ใส่ได้ไหมเนี่ย นี่ก็ใส่ได้ เราใส่ได้ไหม เอวยืดนะ นี่ แฟชั่นเทนนิสอย่างนี้ก็มีค่ะลูกค้า นี่นะ โปรโมชั่นขอถึงแค่วันที่ 5 เมษายนนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นกางเกงกระโปรงตัวนี้ นี่ขนมชั้นค่ะ อันนี้ขนมชั้น ขนมชั้น คล้ายๆแบบผ้าวอร์ม ผ้าวูนะคะ อันนี้สวยมาก นี่ใส่ได้ไหม จะใส่ตัวนี้รีวิวซะหน่อย นี่ สวยๆเลย รีวิวได้ตามนี้เลยนะลูกค้า มีสั้นมาก สั้นน้อยนะคะ เอ้ย มีสั้นมากกับสั้นน้อย ส่วนใหญ่ประมาณระดับเข่าขึ้นมานะคะ บนเข่านะคะ บนเข่าขึ้นมาเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้สวย นี่กระดุมหน้าค่ะ เป็นเทนนิสลายสกงสกอตก็มาค่ะ 2,500 ประมาณ 150 160 ตัวได้นะลูกค้า ตกตัวละ25 บาท นี่ก็สั้นค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอไปเร็วๆนะคะ วันนี้เพิ่งจะเริ่มรีวิวช่วงบ่าย นี้ทรงทำงาน ทำงานก็ขายได้ค่ะ คนเราก็ต้องทำงานทำการเนาะ แฟชั่นอย่างนี้ก็ใส่ไปเที่ยวค่ะ ไปเดท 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 ไปเที่ยวนะคะ ส่วนนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ทำงานเข็มโคงเข็มขัดฟรีแถมฟรีเข็มขัดนะลูกค้า ลูกค้าได้ยินเสียงไหมเนี่ย ทำไมเงียบจิบ นี่ลูกค้าสวยค่ะ เป็นผ้าวูนะตัวนี้ สวย เทนนิสค่ะ เป็นชั้นๆระบายค่ะลูกค้า ตัวนี้นะ รีวิวตามนี้สไตล์งานออกประมาณนี้นะคะสั้น นี่ สวยเรียบหรูดูไฮโซนะคะ เหนือเข่าขึ้นไปนะลูกค้าผ้ายีนไอ้นี่ผ้า cotton ค่ะ Black Number ค่ะลูกค้า ผ้า cotton ค่ะ Black Number ค่ะตัวนี้นะ อันนี้เป็นผ้าคัตตอนค่ะ นี่ทรงเอวสูงค่ะ เอวสูง นี่ทรงทำงาน มีคำงาน มีคาเฟ่ลำลอง อันนี้เป็นกระโปรงไหมพรมลูกค้าใหม่มาก ดูกระโปรงไหมพรมนะคะ นี่ตัวไม่ได้ใหญ่นะลูกค้า ไซส์เอเชียญี่ปุ่นค่ะ S M L XL โอ้นี่ก็สวยนี่ สั้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องกดลงข้างล่างนิดนึงลูกค้าจะได้เห็นระดับความสั้นของมันนี่ อุ้ยนี่ผ้าต่อ เป็นผ้าชามัวนะคะ ลูกค้า นี่สวยมาก สไตล์โบฮีเมียนนะคะ นี่ อันนี้สวยเลย นี่นะคะ โอ้ โชว์พุงด้วย อันนี้เป็นยีนค่ะ เป็นยีนระบายนะคะ อันนี้น่าจะไซส์ประมาณ M ค่ะ หน้าสั้นหลังยาวนะคะ โอ้นี่สวยลูกค้านี่ สายคาเฟ่สายอะไรนะคะ ใครชอบตัวรีวิวก็ F รีวิวไปเลยนะลูกค้า นี่อุดูกระดุมไฮนะจ๊ะไฮโซนะจ๊ะ 2,500 ไม่ได้คิรุคิเลเด้ออันนี้ป้ายห้อยเลย นี่มินิมินิค่ะ มินิค่ะ นี่สั้นๆนะคะ ที่มาเซลเพราะว่าเราจะมีของเข้านะลูกค้า เดี๋ยวมันจะสต็อกบวมนะคะ นี่อ่ะ วันนี้ก็สวยค่ะมินินะ ดูสั้นนะคะ วันนี้นางแบบสูง168นะคะ <laughs> ใช่ปะวันนี้สูง168นะคะ เอว24เอว24สะโพก <laughs> 24คือครึ่งหน้านะลูกค้า ยังอันนี้ไม่รวมครึ่งหลังนะคะ เอวนะคะ นี่ค่ะ สวยนี่มีป้ายห้อยเลย มีทั้งทรงทำงานทรง A แบบนี้ลูกค้าขายได้ลูกค้าทุกกลุ่มนะคะ ไปคาเฟ่ได้ทำงานได้นี่เอวสูงค่ะ นี่เอวแม่ค้าเลย เอว24ค่ะ24 34สูง168โอ้โหนางแบบผุดๆ ชิโนริค่ะลูกค้าชิโนริ ชิโนรินะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เรื่องไซส์แม่ค้าอันนี้ลูกไม้ค่ะ นี่ ลูกไม้ค่ะ อันนี้ทรงทำงานป้ายห้อยเลย ป้ายห้อยมือหนึ่งเลยนะคะ 2,500 ลูกค้างาน 45 กิโลนะคะ ไม่ใช่งานแบ่งนะ อันนี้ลูกฟูกหรือเปล่า อันนี้ลูกฟูก GU ค่ะ แบรนด์มีนะ แต่ว่าไม่ได้ดูแบรนด์ให้นะคะ เพราะว่า ไม่ว่างอะ <laughs> โอ้นี่ก็สวย ทรงไฮโซกิ๊บเก๋ พนักงานออฟฟิศ นี่ค่ะ นี่มีเข็มขัดให้ด้วยนะ ไม่ใช่ มันเป็นงานยกก้อนนะ ลูกค้าจะเอาก้อนใหม่ก็ได้ หรือถ้าใครชอบรีวิวก็ F รีวิวนะคะ นี่ความสั้น ความสั้น นี่ คละแบบคลาสสไตล์เลย อันนี้เป็นผ้ายืดค่ะ นี่น่าจะใส่ได้สองด้าน ลายทหารกับ ลายแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบกำมะหยี่ค่ะ เป็นยีนนะ ยีนเหมือนกำมะหยี่ประมาณนี้นะคะ เขาพับมาเรียบร้อย อ่ะนี่ค่ะ ทรงทำงานสีพาสเทลลูกค้าไปเรียงเลย สวย อันนี้ ลายสกอต ทำงานเขาก็ไม่ได้แก่ๆนะคะ สีเขาน่ารักค่ะอันนี้เหนือเข่า ลูกฟูกค่ะ ลูกฟูกบราวนี่ standard ค่ะตัวนี้นะ ลูกฟูกค่ะ นี่ สั้นๆนะคะ ทรง easy ข้างหลังยืดนะคะ ข้างหน้าซิป อันนี้ค่ะ จะทาบทุกตัวก็ไม่ไหว อันนี้ลูกค้า ความยาวนะคะ อยู่ระดับเหนือเข่าขึ้นนะ เหนือเข่าขึ้นมานะคะ นี่อ่ะนี่นะคะ ส่วนใหญ่จะออกเป็นเอวสูงนะคะ ผ้าร่มค่ะ เนี่ยลูกค้าสวยๆเลยดูสี เนี่ยลูกค้าจับสีเดี๋ยวนะ อย่าแยกก่อน เนี่ยอย่าไปถ่ายรวมสีพาสเทล earth tone สวยๆนะคะ ได้เลยได้เลย กระโปรงสั้นค่ะ อันนี้กระโปรงสั้น นี่ทรงระบงระบายนะคะ งานใหม่มาก งานสวยด้วย สีสัน นี่ค่ะ ช่วงนี้กระโปรงสั้นกำลังฮิตนะ อันนี้เป็นงานปักเลยนะลูกค้า เป็นงานปักอย่างนี้นะคะ ชีฟองอัดพีชค่ะ ชีฟองอัดพีชอัดพีชผ้าต่อค่ะ ไม่ยาวนะลูกค้า ประมาณนี้นะคะ ชีฟองทหารค่ะลูกค้า ชีฟองทหารนะคะ ความสั้นประมาณนี้ นี่ ทรงทำงาน ทรงคาเฟ่ นี่ลูกค้า คล้าหัวกลางหางนะคะ ในหนึ่งก้อนนะคะ ตำหนิเปื้อนเสียก็มีนะลูกค้ามีอยู่นะคะ จะบอกว่าไม่มีเลยก็เวอร์ไปหน่อยนะ พอดีเราก็ไม่ได้ดูละเอียดมันก็ผ่านตานะคะ นี่ ลูกฟูกค่ะ ไม่ดูเหมือนมัน มืดๆนะ นี่ สั้นพอไหม สั้นนะคะ นี่ค่ะ ทรงสั้นนะคะ โลลี่ฟาร์มค่ะ โลลี่ฟาร์มประมาณเข่านะลูกค้า ประมาณเข่าค่ะ นี่ ทรงทำงาน เอวสูง อันนี้เป็นกางเกงมาได้ยังไงไม่รู้ สไตล์ฟรุ้งฟริ้ง กำมะหยี่ค่ะลูกค้า กำมะหยี่แบบชั้นๆระบายระบายนะคะ ตัวนี้นะ เป็นชั้นระบายนะคะ นี่ค่ะ อย่าให้ดูทุกตัวนะคะลูกค้า นี่ มียีน มีโพลี่นะคะ มียีน มีโพลี่นะคะ มีหมดเลย ยีนโพลี่ชีฟองนะคะ ยีนโพลี่ชีฟองค่ะ นี่ โอ้โห นี่ไงชั้นๆที่พวกคุณอยากได้กันใช่ไหม นี่ค่ะ ชั้นๆ นะ ลูกค้างานประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ ค่ารวมนะคะ ความยาวเขาก็จะรวมๆกันนะคะ ประมาณเหนือเข่าขึ้นนะคะ อันนี้มิกกี้เมาส์ค่ะ มิกกี้เมาส์ดิสนีย์นะคะ นี่ของดิสนีย์นะคะ เป็นสไตล์ warm นะคะ มีตัวนี้ที่ใหญ่สุด นอกนั้นไซส์เอเชียมาไซส์เล็กนะคะ นี่ลูกค้า มี GU Uniqlo นะคะ ผ้ายืดชีฟอง อันนี้ Uniqlo อันนี้ Uniqlo ค่ะลูกค้า นี่ Uniqlo นะคะ ทรงทำงานก็มีให้ดูทุกแบบนะลูกค้า 2,500 ประมาณ 160 ตัวได้นะ 150 160 ตัวได้นะคะ ก็ตกตัวละ20 กว่าบาทนิดๆนะคะ ลูกค้าก็ไปคัดงานกระแสเอานะ ไปคัดงานกระแสเอานะคะ นี่ งานกระแส ทำเงิน นี่ค่ะ ฟูฟูฟุ้งฟริ้ง พิมพ์ก็มีค่ะ พิมพ์ค่ะ มีเสื้อแฟชั่นไหม มี45 กิโล เสื้อเชิ้ต Lady Fashion Shirt ค่ะลูกค้า Lady Fashion Shirt 45 กิโลนะ เป็นเสื้อเชิ้ตรวมเสื้อแฟชั่น คือรวมทุกอย่างที่เป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ พูดง่ายๆ คือรวมทุกอย่างที่เป็นเสื้อผู้หญิงนะ ตัวนั้นนะคะ 45 กิโล 2,900 ค่ะ งานญี่ปุ่นนะคะ งานญี่ปุ่น 2,900 บาทค่ะ นี่ค่ะ ตัวสั้น นี่ค่ะ มีทั้งทรงทำงานทรงสั้นนะ กระโปรงตัวนี้นะคะ ราคาโปรไปเลย 45 กิโลนะคะ ถ้าไม่ชอบ ถ้าอยากลุ้นก็ F ก้อนใหม่นะคะ ถ้าไม่อยากลุ้นก็ F ก้อนใหม่นะลูกค้า อันนี้ผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ผ้าสะดุ้งเด้งๆนะ Zara Woman ค่ะ Zara Woman ค่ะลูกค้า ทรงทำงาน Cotton ค่ะ cotton ทรงระบายนะ กางเกงกระโปรงค่ะตัวนี้เป็นแบบกางเกงกระโปรงนะคะหนังกลับชามัวค่ะ ทรงทำงานค่ะลูกค้า คละแบบคละสีคละไซส์นะคะลูกค้านี่ ความยาวก็ประมาณเหนือเข่าขึ้นนะคะลูกค้า งานจะออกสไตล์ประมาณนี้นะคะลูกค้างานออกสไตล์ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ45 กิโล ใครไม่อยากลุ้นก็ F ตัวรีวิวนะคะลูกค้าที่จริงส้มเคยรีวิวแล้วนะตัวนี้ส้มก็เลยเอามารีวิวใหม่ Banana Republic ค่ะป้ายมือหนึ่งเลยตัวนี้ Banana Republic ใส่ทำงานได้ ทรง A ทรง B ทรง C ก็ว่าไป คัตตอนยีนสียีนขาวนะคะ นี่ ตัว100กิโลก็มีนะคะป้ายแดแม็ก285นะคะป้ายที่ตามหานะคะตอนนี้จะว่างเฉพาะตัวที่รีวิวนะคะ ใครสนใจก็ ถามดูรีวิวได้นะคะ289สิ289นะ ตัวรีวิว 4,500 นะคะตัวรีวิวลดเหลือ 4,500 จาก 4,700 นะคะ100กิโล เมื่อกี้มีคนถามอยู่ไม่รู้เอาเปล่า นะ ว่างเฉพาะตัวรีวิวตัวนั้นนะคะ ก้อนใหม่หมด นี่ลูกค้า ตัวนั้นจะเน้นสั้นๆเลยสั้นๆนะคะ สั้นๆลูกไม้ค่ะ อันนี้ Uniqlo นะ นี่ค่ะ ทรง A ผ้ายืดค่ะ ผ้าชามัวค่ะลูกค้า กระโปรงสั้นอันนี้จัดโปรนะ45กิโล 2,500 นะได้ยินเปล่า กระโปรงสั้นตัวนี้จัดโปรนะ45กิโล 2,500 โปรถึงวันที่5 เมษาย
ปักหมุดเลยนะ
น ไม่ต้องเป่าอยากรู้ก็ถามเอา
ต่อไปสามจะเรียก
คราวรวมผ้านะลูกค้ารอบส่งวันนี้ยังทันนะคะลูกค้ารอบส่งวันนี้ยังทันพรุ่งนี้โกดังปิดนะ พรุ่งนี้โกดังปิดนะคะลูกค้า ขอพาเด็กน้อยไปปลดปล่อยอารมณ์หน่อยนะคะ นี่ค่ะ พาเด็กไปปลดปล่อยอารมณ์แป๊บหนึ่ง นี่ โหสีสันเหมาะกับ ซัมเมอร์มากนี่ ฟรุ้งฟริ้งค่ะ งานสไตล์งานประมาณนี้นะลูกค้าคลาแบบ ก็จะมีทรงทำงานอย่างนี้ปนมาด้วยนะคะ ทรงทำงานปนมานะ นี่อุ้ยนี้ฉันใส่ได้ จะมีทรงทำงานปน นี่อะไร อันนี้ประมาณนี้ลูกค้า ต้องดึงเข็มขัดออกนี่ค่ะ ใครเพิ่งมาเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้นะลูกค้า ว่าคละงานประมาณไหนนะคะ ว่าช่วงนี้กระแสกระโปรงสั้นกำลังบูมบูมบูมนะคะเราก็มีค่ะนี่เดี๋ยวเรามาเปิดให้ชมนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้อะไรลาลิซาหรือเปล่า ไม่ใช่ มิเลียน่ามิเลียน่าอ่ะ อันนี้ยางยืดไปหน่อย นี่ค่ะ ผ้ามุ้งผ้ามุ้ง ผ้าฟูค่ะฟู นี่ ทรงทำงานพริ้วๆผ้าสวยนะเนี่ยลูกค้าไม่ต้องรีดเลย เหมาะกับคน นี่ไง เดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่ สั้นๆค่ะ นี่ค่ะ สั้นๆสั้นมากสั้นน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ นี่ค่ะ C2 ผ้ายืดค่ะ ผ้ายืดนี้ออกเป็นเอี้ยม เป็นเอี้ยมนะคะลูกค้าอ่ะ นี่ค่ะชีฟองโพรี่นะคะ เดี๋ยวจบตัวนี้ต่อด้วยกางเกงแฟชั่นชายนะลูกค้า วันนี้ขอเป็นงาน45กิโลนะไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว นี่แบบสั้นค่ะ ใครจะเอาก็ทักแชทสอบถามได้จะเอารีวิวก็ได้เอาก้อนใหม่ก็ได้นะคะเป็นก้อน45กิโลงานญี่ปุ่นนะลูกค้าราคาตามที่แจ้งเลยอู้นี่น่ารัก นี่ เป็นชั้นๆนะคะ ใครไม่อยากลุ้นก็เอฟนี้ไปเลย ใครชอบลุ้นชอบ ตื่นเต้นก็ เอาตัวใหม่ แม่แยกสีพาสเทลแบบนั้นอะ เก็บไว้หน่อย ถ่ายรูปละ ถ่ายเป็นพันรูปแล้วเนี่ย สี ขนมอ่ะ นี่ ถ่ายรูปสักนิดนึงอัปเดต
ยังไม่ใส่ก็มีนะเสื้อผ้า มีป้ายติดอยู่
นี่
อันนี้เอามา
ไหมพงไหมพรมผ้ายืดนะคะ ลูกค้า ว้ายนี่น่ารัก นี่อะไรเนี่ยบราวนี่บีค่ะบราวนี่บรีค่ะลูกค้า นี่ เป็นชั้นๆนะคะ ชั้นๆบราวนี่บรีน่ารักมากเลยตัวนี้ นี่โอ้ฉันก็ผอมอยู่ นี่ อันนี้กระโปรงหรือเปล่าหรือซับ อันนี้ค่ะ เป็นคัตตอนขาว งานออกสไตล์ประมาณนี้ลูกค้า มีสั้นๆ คาเฟ่ มินิสเกิร์ต สั้นๆ แล้วก็รวมกับแบบว่าสไตล์ทำงานนะคะ คละมานะ คละมา เพราะไอ้ตัว100กิโลเขาคละมาเหมือนกันลูกค้า คละสั้นๆแบบนี้นะคะ ใครที่จะไปหาชั้นล้วนไม่มีนะลูกค้า วันนั้นส้มเปิดก็ไม่รู้แล้วแต่ก้อนนะวันนั้นส้มเปิดก้อนก็จะคละสั้นๆแบบนี้ แล้วก็คละแบบเรียบๆใช่ไหม อย่างนี้มานะคะ คละเป็นงานคละมาลูกค้าต้องไปคัดอีกระดับหนึ่ง
ใส่ด้วยกันไหมเนี่ย ใส่บ้านนะ
ก็ได้ตะกร้านี้ถ่ายรูป งานประมาณนี้นะลูกค้า เดี๋ยวส้มลงไลฟ์นะคะว้ายว้ายว้ายเจออะไรอีกแล้ว อย่าบอกนะว่านี่คือกระโปรง ไม่จริงใช่ไหมสาว
ตรงนี้มันอยู่ในนี้เลย
นี่ โอ้นี่กระโปรงจ้ะ
ตรงนี้มันอยู่ในนี้เลยไง
นี่ไม่มันอยู่ในกระสอบนี้แหละ นี่เป็นกระโปรงนะลูกค้าแบบมัดมัด กระโปรงชั้นแบบมัดมัดนะคะ งานคลาสสไตล์ประมาณนี้ ทำงานรำรองคาเฟ่มินิสเกิร์ต ความยาวนะคะ ระดับนี้เหนือเข่าขึ้นมานี่นะคะ ลูกค้า ใครชอบก็ จัดนะคะ ประหยัดทำไม สวัสดีค่ะ
ใส่สอบเลยไหมคะ